หากมุสลิมอยากจะเชื่อว่าพระกิตติคุณนั้นถูกบิดเบือน พวกเขาต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้บิดเบือนไป และตอนนี้เรามีคำถาม 2-3 ข้อสำหรับพี่น้องมุสลิม 1. เหตุใดอัลลอฮ์ทรงทำให้ศาสตร์ของพระเยซูบิดเบือนไปและทำลายทุกสิ่งที่พระเยซูทรงทำงานสมบุกสมบันจนประสบความสำเร็จ 2. เหตุใดอัลลอฮ์จึงบอกพระเยซูว่าผู้ติดตามของพระองค์จะเหนือกว่าผู้ปฏิเสธศรัทธาจนถึงวันฟื้นคืนชีพ อัลลอฮ์ไม่รู้หรือว่าพระองค์กำลังจะทำให้ศาสนาคริสต์เสื่อมทรามโดยหลอกให้ผู้คนเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 3. หากอัลลอฮ์ทรงเปิดเผยพระกิตติคุณตามที่อัลกุรอานอ้าง ทำไมอัลลอฮ์ไม่รักษาศาสตร์ของพระองค์แทนที่จะบิดเบือนมัน 4. ครั้นเมื่อพระกิตติคุณถูกบิดเบือนโดยอัลลอฮ์แล้ว เหตุใดอัลลอฮ์จึงช่วยคริสเตียนเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่บิดเบือนนี้แทนที่จะแก้ไขให้ถูกต้อง 5. หากพระกิตติคุณถูกบิดเบือนในศตวรรษแรกโดยอัลลอฮ์เอง เหตุใดอัลลอฮ์จึงบัญชาคริสเตียนในยุคของมูฮัมหมัดให้ตัดสินโดยคัมภีร์ที่บิดเบือนนี้ 6. หากอัลลอฮ์หลอกลวงผู้คนที่ติดตามศาสดาของพระองค์ เช่นเดียวกับที่เขาหลอกลวงผู้ติดตามพระเยซู มุสลิมจะรู้ได้อย่างไรว่าอัลลอฮ์ไม่ได้หลอกลวงพวกเขาตอนนี้ 7. เนื่องจากศาสตร์ของพระเยซูถูกบิดเบือนโดยอัลลอฮ์ในที่สุดพระเยซูทรงทำอะไรให้สำเร็จตามศาสนาอิสลาม ในที่สุดสาวกของพระองค์จึงสั่งสอนความเท็จ ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ เมื่อสรุปความทั้งหมดนี้ เราได้ไขปริศนานี้แล้ว และตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครบิดเบือนพระกิตติคุณ บิดเบือนพระกิตติคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ บิดเบือนพระกิตติคุณอย่างไร และเหตุใดจึงทำให้พระกิตติคุณบิดเบือนไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อัลลอฮ์ทรงส่งพระเยซูไปยังชนชาติอิสราเอล และพระเยซู เนื่องด้วยคำเทศนาอันทรงพลัง และปาฏิหาริย์อันน่าประหลาดใจของพระองค์ทำให้ผู้คนเปลี่ยนใจเลื่อมใสที่เป็นมุสลิม อัลลอฮ์ทรงตัดสินที่จะยกพระเยซูขึ้นไป แต่ได้สัญญากับพระเยซูว่าสาวกของพระองค์กลายเป็นผู้มีชัยชนะ เหนือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจนถึงวันฟื้นคืนพระชนม์ น่าเศร้าที่อัลลอฮ์ลืมสัญญานั้น และหลอกสาวกของพระเยซูให้เชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ท้ายที่สุดก็ก่อให้เกิดศาสนาคริสต์ และพระกิตติคุณที่บิดเบือน แล้วอัลลอฮ์ก็ลืมไปว่าได้บิดเบือนพระกิตติคุณ และพระองค์ทรงช่วยชาวคริสเตียนเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพวกเขาจนกระทั่ง กลายเป็นผู้มีชัยชนะเหนือผู้ที่ปฏิเสธพระเยซู ในที่สุดอัลลอฮ์ก็ทรงเปิดเผยอัลกุรอาน แต่ถึงเวลานั้นอัลลอฮ์ก็ทรงจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มากนัก ดังนั้นอัลลอฮ์จึงเอาแต่คุยโวว่าไม่มีใครสามารถเปลี่ยนคำพูดของพระองค์ได้ และคอยบอกคริสเตียนให้ตัดสินโดยพระกิตติคุณ ซึ่งเรายังคงมีนั้น ซึ่งถูกบิดเบือนอย่างน่าเศร้า โดยอัลลอฮ์เอง ข้อสรุปเดียวที่เพื่อนมุสลิมของเราสามารถสรุปได้จากทั้งหมดนี้ก็คือ อัลลอฮ์ทรงประสบภาวะความจำเสื่อมมาเป็นเวลานาน อัลลอฮ์จะพยายาม แต่กลับจำสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้ หรือที่ทำไป หรือที่ทรงสัญญาไว้ หรือที่ทรงทำให้บิดเบือนไป หากเพื่อนมุสลิมของเราต้องการบูชาพระเจ้าที่ไม่ประสบภาวะความจำเสื่อม และผู้ที่ไม่ใช่นักเล่นกลจักรวาลที่หลอกลวงผู้คน และที่ทำลายงานของศาสดาของพระองค์เอง และก่อตั้งศาสนาเท็จโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาจะต้องมองหาที่อื่นที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลาม หากคุณต้องการเห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านี้สำหรับศาสนาอิสลาม อย่าลืมชมวิดีโอของผม ชื่อว่าจริงๆแล้วอัลกุรอานกล่าวถึงพระกิตติคุณอย่างไร ในคลิปนั้นผมยกทุกโองการในอัลกุรอานที่กล่าวถึงพระกิตติคุณแม้แต่นิดเดียว ระวังนะครับมีสปอยเลอร์ ไม่มีโองการใดในอัลกุรอานเลยแม้แต่ข้อเดียว ที่เห็นด้วยกับที่นักวิชาการมุสลิมกล่าวไว้ เกี่ยวกับพระกิตติคุณ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น